พวกท่านไม่ต้องพยายามไปแสวงหาพระนิพพานที่ไหน เพราะสภาวะของพระนิพพาน คือสิ่งที่พวกท่านกำลังมีอยู่เป็นอยู่ ในขณะปัจจุบันนี่แหละ แต่ต้องเป็นความมีอยู่เป็นอยู่ แบบที่ไร้อัตตาตัวตน ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจ โดยสิ้นเชิง ว่างจากการมีอุปทานในขันธ์ทั้งห้า ได้อย่างหมดจด มีปัญญาเห็นธรรมชาติ ที่ทำงานอิงอาศัยกันและกันอยู่เสมอ รู้ว่าการมีอยู่เป็นอยู่ของสัญญาความจำ ของเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ ของสังขาร ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆ ว่ามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ที่มีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้น เมื่อพวกท่านมีญาณปัญญา รู้อยู่เห็นอยู่ อย่างนี้ได้เมื่อใด พวกท่านก็จะเป็นอิสระ จากกิเลสตัณหา มานะทิฏฐิ และถอนอุปทานทั้งหลายได้ นั่นแหละคือธาตุแห่งพระอรหันต์ผู้ดับเย็น ที่เห็นรูปทางตา ก็สักว่าเห็น ฟังเสียงทางหูก็สักว่าฟัง ทราบกลิ่นทางจมูก ทราบรสทางลิ้น ทราบโผฏฐัพพะทางกายก็สักว่าทราบ รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจ ก็สักว่ารู้แจ้ง เพราะว่าประสบการณ์ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาให้จิตได้รับรู้ ท้ายที่สุดแล้ว ก็ต้องดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เป็นของชั่วคราว การเอาตัวตนเข้าไปจับยึดในประสบการณ์นั่นแหละ คือความเกิดขึ้นของทุกข์ การเอาการไม่มีตัวตนเข้าไปจับยึด นั่นแหละคือความดับไปของทุกข์